Aftermath. There she goes, shaking that ass on the floor, bumping and grinding that pole. The way she's grinding that pole, I think I'm
They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me. So this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. Say this looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me. This looks like a job for me, so everybody just follow me. 'Cause we need a little controversy, 'cause it feels so empty without me.
สวีดัสสวัสดีมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับเกมFive Nights at Freddy's part ที่2กันแล้วนะฮะมาต่อกันเลยนะครับ part แรกก็ไม่ผ่านวันแรกนะครับผมก็มาเริ่มใหม่กันเลยดีกว่า โอเคไปสิครับ โอเคเฟดดี้ อ๋อ มันเป็นร้านพิซซ่านะผม อ๋อมาแล้วครับ ไม่เฝ้าหมีมันมีข่าวอยู่แต่ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงมันนานมาแล้วขี้เกียจไปนั่งอ่านเนื้อเรื่องนะฮะ งั้นก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราสักพักรอสักครู่นะเรามันโหลดสักแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ก็กะว่าจะเอาสัก ให้ผ่านวันหนึ่งก่อนนะวันแรกอะ โอเค โทรศัพท์มาละ ไม่ต้องโทรมาหากูไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้น เร็วรับดิเฮ้ย แม่ รับสิครับ ฮัลโหล
Hello?
ว่าไง
Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
ไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์เอ้ย
I
ไม่เอานะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย เราไล่ดูทุกห้องนะครับนี่คือเรานะยูนะฮะอันนี้ cam 2 cam 1นะผมไม่ใช่2 cam นะลายไขเข้าวะไม่ดีไม่ดีโทรศัพท์นะผม โอเคนี่คือ cam 1C นะครับผมระวังแถวๆนี้แหละครับอันตราย อันนี้ไม่ค่อยอะไรอันนี้เป็นห้องน้ำนี่อะไรเนี่ย โอเคครับมีรูปโปสเตอร์พี่หมีกากนะผมเรามีเศษอาหารเศษน้ำแล้วก็โปสแล้วก็รูปภาพ อะไรสักอย่างเต็มเลยนะฮะ โอเคยังอยู่ครับพวกนี้แหละครับพวกนี้ที่จะมาป่วนเรานะมี3ตัว แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ เนี่ยพวกนี้แหละครับแม่งยังมาป่วนเรานะมีหัวเห็นไหมเห็นหัวไหม นั่นแหละครับผม มาเล่นภาคหนึ่งนะผมจบภาคหนึ่งแล้วค่อยไปภาค2ต่อเลยนะครับ 88% แล้วทำไมมันหมดเร็วจังเลยวะ โอ้มันช่างยาวนานจริงๆ เปิดบ่อยๆฮะไปดูบ่อยๆ เอาไอ้มินี่ไม่ร้องเหรอดำดีดำดำ part แรกครับไม่ร้องเหรอ ต่ออยู่ต่อฮะไม่เป็นไรโอ้ชิวๆ คืนแรก ไม่มีอะไรมาก พี่อยากจะบอกว่ารักผู้อะไม่ใช่อะไรครับ มายังวะ นานนั่นนี่รู้ไหมนี่ รอ ต่อไป จะให้รอ อะไร รอให้พวกแม่งมาแดกเรานะฮะผม เราเหมือนเป็นยามนะฮะ ยาม เมื่อมองฟ้า เพลงแม่งเก่ามากเลยนะ ร้องนี้รู้อายุขึ้นมาเลยทันทีนะ นี่อะไรเนี่ยน้ำย้อยเหรอใครมาแฟบแถวนี้วะช็อกโกแลตเหรอ อันนี้คือเรื่องราวนะครับผม เขาบอกว่ามีในเรื่องอยู่อะไรมานะ 76% แล้วอะตายแน่เลยอะ ตายแล้วว่ะ ตีหนึ่งอยู่เลยอะ 75% แล้วทำไมมัน ไม่มาแล้วไงครับ เอาละตีสองแล้วฮะรอต่อไปครับ เราเพื่อความอยู่รอดของชีวิตนะผมมันกดดันมากเลยแบบอยู่ในเกมนี้มันเหมือนยาวนานนะเว้ยเอาจริงๆแบบดูคุณพวกดูคุณก็ผ่านไป 2-3 นาทีอ่ะแต่ผมแม่งอยู่นี่เหมือนอยู่ที่นี่มา500 ล้านปีนะผมเหมือนโดนคำสาปอะไรสักอย่างให้มาอยู่ในห้องยามแห่งนี้นะฮะ ใช่ป่าวะ อยู่นอกรั้วอีกอย่างหนึ่งนะผมทำ intro มาผมก็ไม่อยากใส่ intro แล้วแต่ทำไม่เท่ๆนั่นแหละ <laughs> เพราะแม่ง rendering คลิปช้านะผมเวลาใส่ intro เข้าไปในคลิปแล้วช้ามาก อยู่นอกรั้ว ทำไมมันช้าอย่างวะออกมากันหน่อยดิ เดี๋ยวขยับเขยื้อนหน่อยเต้นหน่อยออกกำลังกายหน่อย มันคือหุ่นนะฮะ มันเป็นหุ่นอะ เอา เฮ้ย นึกว่าตัวนี้มันหายไปไหน เริ่มรู้สึกกดดันแล้วแบบอ้าวชิบหายแล้วไง มืดแล้วครับผมโอเคกลับมาห้องเดิมครับ อ้าวไปไหนมาแล้วนี่ ไฟดับเหมือน part ที่แล้วด้วยนะครับผมมันจะไฟดับอะไรกันนะกันหนาวเนี่ย โอเคทำอะไรมากฮะ ตีสามเมื่อไหร่เราเปิดกล้องได้เลย มาละหายไปหนึ่งตัวนะพี่กระต่ายแหลกๆนะครับผม กระต่ายอยู่นี่นะฮะ อยู่ในห้องดินเนอร์นะครับมีหมวกเต็มเลย เป็นห้องร้านห้องโถงครับ dinner area นะฮะ ยังอยู่ครบเหลือแต่พี่กระต่ายแม่งเดินมาละ ว่าไงกระต่าย มีหูเป็นสปริงนะฮะ เอกลักษณ์กระต่ายก็คือหูสปริงนะฮะ ร้องเพลงได้ด้วย ไหนละจ๊ะยังอยู่ที่เดิมนะครับ นั่งตากพัดลมไปครับเราเป็นยาไม่มีอะไรมาก มียาแมงมุมด้วยวะเอาหายแล้วครับผม มาแล้วครับผม มันมาตรงนี้แล้วฮะ โอเคพวกนี้ยังอยู่ฮะ ตี 3แล้วนะฮะ ตี 3เป็นเลขไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่องต่อไปเรื่อยๆฮะโรคจิตครับส่องดูกระต่ายยืน โอเคครับเตรียมครับเตรียม มาละมันมาละ มันแม่งจะมาละ ยังไม่มานะฮะ อะไรวะ เฮียปิดประตูดีครับโอ้โหสะดุ้งสะเด็นเลยนะฮะ เงามันยังอยู่นะฮะโอเคยังเห็นเงาอยู่นะฮะ พวกนั้นนะเอาแล้วพี่หมีกำไม้แล้ว พี่เป็ดมาแล้วเอาแล้ว เป็ดอยู่ตรงนี้นะฮะ เอาแล้วฮะไอตัวนั้นแม่งเริ่มร้องเพลงละ เป็ดยังอยู่ตรงนี้นะฮะ กระต่ายยังอยู่ปะวะ โอเคกระต่ายไม่อยู่ละ มีตายไปอยู่ตรงนี้ละโอเค ตรงนี้เราระแวงเป็ดไว้ก่อนนะเป็ดมันแม่งจะมาละตอนนี้ อะไรวะเนี่ยทำไมมันดูแบบ มุมกล้องมันหันวะ โอเค เหมือนมุมกล้องมันจะหันให้เองนะฮะตอนนี้ โอ้ยประสาทจะแดกเล่นเกมหานี่นะฮะ ตี 4แล้วครับ อะไรวะไม่มีอะไรนะตรงนี้ โอเครอต่อไปครับมันจะผ่านวันแรกไปได้ด้วยดีวะแม่งยากนะเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยเกมนี้บอกแค่นี้ What the fuck ตรงนี้มืดแล้วฮะ โอเคไม่มีใครมาพี่หมียังอยู่กระต่ายยังอยู่ ยังอยู่กันหมดฮะ ทำไมมุมกล้องมันหันวะ แบบอะไรเงี้ย ไอชิปหายละ พี่หมีมาฮะพี่หมีมา มาได้ไงวะเร็วชิบหายเลย ชิคเก้นนี่มันมืดนะ ไหนกันหมดแล้ววะเนี่ยอ๋อกระต่ายอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ปิดประตูแล้วฮะตรงนี้ เหมือนแม่งจะมาละ เอาแล้วเอาแล้วกล้องใช้ไม่ได้สักตัวนะตอนนี้ ขังตัวเองอยู่ในห้องครับคนเดียวครับเหลือแบตอีกประมาณ 10% นะ power มาละกล้องกลับมาละ โอเคพี่เป็ดอยู่ตรงนี้นะครับผม ยืนอยู่ตรงนี้อย่างหล่อนะตอนนี้กระต่ายอยู่ตรงนี้นะ เอาแล้วแบตหายแล้วเหลือ 10% แล้วครับ ตายแล้วกูชีวิตนี้เอายังไงดีอะอยู่กับพวกนี้ โอเค โอเคกล้องมายังอยู่ตรงนี้นะพี่เป็ดกระต่ายก็อยู่ตรงนี้นะแม่งดักทั้งสองห้องนะตอนนี้หลอนอย่างรุนแรงนะครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้แบตเหลือ 2% นะครับ ไปเถอะไปขอร้องไปเถอะไปเถอะ ไปนะพี่หมีนะ พี่ตายนะไปเถอะเอาแล้วครับแบตหมดแล้วครับผมตอนนี้ผมต้องตายแน่นอนแล้วผมไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้วนะผมชีวิตนี้ผมไม่ต้องการอะไรแล้วขอร้องพี่ตาย แบตหมดแล้ว6 โมง ไอ้เหี้ย หนูไม่เอา หนูไม่เอา โอ้ Happy New Year Oh my god โอ้ what the fuck ขอตัด part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้2ก็จบ วันแรกก็จบไปเพียงเท่านี้นะผมจบด้วยการ happy ending นะพี่หมีมายืน Happy New Year ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผมไงก็ ฝากติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ